วิธีทอดสะโพก วิธีทอดน่อง วิธีทอดปีกเต็มนะครับ มีวิธีทอดยังไง แล้วทอดเสร็จแล้วเราจะขายชิ้นเท่าไหร่ ตามเข้าไปดูในคลิปเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องมาหมักไก่ก่อนนะครับผม ใช้ผงหมักไก่สไปซี่นายหัวครับ นี่นะครับสามร้อยกรัมหมักไก่ได้สิบกิโลครับ วันนี้ผมจะหมักไก่นะครับผม หมักไก่ไก่อยู่ในเนี้ยประมาณสองกิโลนะครับ ทั้งน่องทั้งสะโพกทั้งปีกนะครับผม ผมก็จะใส่ผงหมักไก่ประมาณสองช้อนนะครับผม นี่ผงหมักไก่ตัวนี้นะครับ เทลงไปสองช้อนครับ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำครับผม น้ำประปาก็ได้ น้ำกินก็ได้นะครับผม พอละลายพอนะครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หมักทิ้งไว้สองชั่วโมงก็นำมาทอดได้แล้วครับ เอาไปใส่ตู้เย็น เอาไปใส่ถังน้ำแข็งไว้ครับ สองชั่วโมงก็เอามาทอดครับผม ผงหมักก็จะเข้าตามเนื้อตามหนังนะครับ นี่นะครับ สะโพกให้ทำทำการบั้งก่อนนะครับ บั้งช่วงกระดูกนะครับ บั้งเพื่อให้ผงหมักนะครับ เข้าซึมเข้ากับเนื้อหนังไก่นะครับ แค่นี้ครับผม วิธีการหมักครับ เอาทีนี้มาดูวิธีการทอดครับผม มาเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับในการทอดนะครับผม อันดับแรกเรามาผสมผงชุบเกล็ดหรือว่าผงแป้งปรุงก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับผม ทอดไก่ได้ตั้งแต่หนึ่งกิโลถึงหกสิบกิโลเลยนะครับ ถ้าทอดไก่น้อยก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ ผสมกับน้ำหนึ่งถุงครับ ผสมกับน้ำสามขวดนี่ครับ น้ำเปล่านะครับผม น้ำเปล่า น้ำประปาอะไรก็ได้นะครับผม เทลงไปเลย ผมจะผสมหนึ่งซองเลยนะครับ อืม เรียบร้อย เอาเสร็จแล้วเพื่อนๆอยากให้สีสันไก่สวยงามในนี้ให้เพิ่มสีตัวนี้ สีเหลืองไข่ นี่นะครับ สีเหลืองไข่ หนึ่งซองครับ เทลงไปเลย นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ให้ผง มันละลายเข้ากับน้ำ นี่ เราจะได้เอาไก่มาจุ่ม นี่แหละคือน้ำที่ หลายท่านสงสัยนะครับ นี่คือน้ำไอ้ตัวนี้แหละ น้ำผงแป้งปรุงนี่แหละ อืม คนให้ละลายเข้ากันครับ อ้าว เสร็จแล้วมาเตรียมแป้งครับ แป้งในการทอด ใช้แป้งตัวนี้ครับผม แป้งสาลีครับ บางคลิปผมอาจจะบอกว่าเป็นแป้งตราหมึกดำ บางคลิปผมอาจจะบอกเป็นแป้งตราดาวนะครับ แป้งสาลีใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม ขอให้เป็นแป้งสาลีครับ เทลงไปเลยครับผม เยอะๆครับ ใช้แป้งเยอะๆ ไม่ต้องใช้แป้งกงแป้งกรอบอะไรนะครับผม เกล็ดขนมปังก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้สาลีอย่างเดียวนะครับผม ทีนี้มาเข้าสู่ขั้นตอนการทอดครับ ไก่ที่เราหมัก อ่า ได้สองชั่วโมงแล้วนะครับผม ทั้งปีก ทั้งน่องนะครับ ทั้งสะโพก วันนี้ผมจะทอดรวมกันเลยนะครับผม อ่า ทีเดียวเลยนะครับ อันดับแรกเราเอาไปจุ่มน้ำนี่ก่อน ดูคลิปนี้จบสามารถเอาไปทำกินเอาไปทำขายได้เลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมแชร์คลิปเก็บไว้ดูนะครับ อืม แล้วก็ตักขึ้นครับ ตามขั้นตอนตาม วิธีที่ผมสอนในทุกคลิปแหละนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับก็เอามาลงแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ แป้งสาลีนะครับดำลงไปเลยบึ้มอืม แล้วก็ ตบแป้งเข้าหาไก่ครับ แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ แป้งเยอะๆมันจะคลุกง่ายมากนะครับ แป้งท่วมไก่นะครับ อืม เสร็จแล้วก็เอาไปลง น้ำอีกรอบหนึ่ง ผงแป้งปรุงตัวเนี้ยนะครับ จุ่มลงไป อ่า เสร็จแล้วตักขึ้นก่อนครับ อืม ตักขึ้นก่อนครับ สะโพกชิ้นหนึ่ง เอาสะโพกตั้งหกชิ้นเลยเหรอ เสร็จแล้วก็เป็นน่อง เห็นไหมครับ
น่องใหญ่ ๆ
น่องใหญ่มากโอ้โหไซส์ไซส์จัมโบ้เลยมั้งนี่น่อง ที่เพื่อนๆถามมาว่าเราขายชิ้นเท่าไหร่นะครับน่องเนี่ย สะโพกเนี่ยเราขายชิ้นสามสิบบาทน่องขายชิ้นละยี่สิบบาทนะครับ ทีนี้ก็เหลือปีก อื้อหือน่ากินเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดเลยในปีกนี่ ส่วนที่ผมชอบกินที่สุดเลย ตั้งแต่สมัยผมไปกิน ในห้างเนาะ เค เอฟ ซี เนาะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เอามาดำลงแป้งอีกรอบหนึ่ง ซุ่ม นี่ ทีนี้เทแป้งลงไปถมอีกซองหนึ่งครับ ก็มาคลุกแป้งรอบที่สองครับเพื่อเอาลง หม้อเอาลงกระทะเอาลงเตานะครับแล้วแต่จะใช้อะไรทอดนะครับผม แป้งต้องเยอะๆแบบนี้ครับผม ตบแป้งมาหาไก่ครับ ให้มันทั่วไก่ทุกชิ้นแล้วก็ขยำนิดๆครับผมอย่างที่ผมบอกในทุกคลิปแหละ เนี่ยถ้าแป้งเยอะเนี่ยมันคลุกง่ายมันนุ่มมือดีนะครับ แป้งมันตะปบเข้าหาไก่นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะ ต้องทำเร็วๆหน่อยนะครับจะทำแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่เอานะครับ นี่อย่างนี้ไม่เอานะ ทำแบบนี้ไม่เอานะครับไปทำใหม่นะครับต้องทำแบบนี้ครับผม เร็วๆหน่อยนะครับ ให้ไก่มันกิ้งไปกิ้งมานะครับ ตบแป้งมาเข้ามาหาไก่นะเนี่ย นี่ เดี๋ยวแป้งมันจะขึ้นเกล็ดเองนะครับผม อืม เอาจนกว่าเราจะพอใจเนาะ เอาจนกว่าเราจะ อ่ารู้สึกว่าแป้งมันทั่วไก่ทุกชิ้นทุกทุกอนูแล้วอ่า อืม ทีนี้ก็มาจับสะบัดแป้งครับ เอาน่องก่อน นะครับ
นายหัวกักสูตรหรือเปล่าบอกไม่หมดหรือเปล่าเวลาไปทำเกล็ดทำไมไม่ขึ้น
ก็ทำอย่างเงี้ย วิธีคลุกอ่ะวิธี ใช้แป้งเยอะๆแบบเนี้ย นะครับ เอามาลงเตาก่อนนะครับ ต้องเอาลงเตาเลยนะครับผมอย่าทิ้งไว้นะครับ
ทำเหมือนในหัวทุกอย่างเลยแต่ทำไมเกล็ดไม่ขึ้น
ไปลองใหม่ครับผมไปลองลองใหม่นะแป้งต้องเยอะๆนะ
หนึ่งแป้งน้อยใช่ไหมสองขยำ
ใช่
ขยำใช้เวลาน้อยเกินไป
ใช่ต้อง
ต้องขยำนานนิดนึง
เร็วๆเร็วๆหน่อย
ไหนดูเกล็ดสิ
ก็ประมาณนี้แหละ เห็นไหม
นี่นะคะ
อันนี้เป็นสะโพกนะ ถ้าทุกคนเอาสะโพกไปทอดขายนะครับชิ้นละสามสิบบาท น่องอีกอันหนึ่ง
นี่ เทคนิคการที่จะทำให้ไก่เป็นเกล็ด อยู่ที่เราเลย ใช่ไหมนายหัว
ใช่ครับ
อยู่ที่เราคลุกไก่ รอบสุดท้าย
พยายามเน้นๆหน่อยครับพยายามคลุกเร็วๆนะครับคลุกเร็วๆข้อสำคัญเลยแป้งสาลีต้องท่วมไก่นะครับพยายามตบแป้งมาหาไก่นะครับแล้วก็ขยำขยำหน่อยนึงนะครับ วิธีการง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากหรอกนะครับ ใช้เวลาทอดสิบห้านาทีนะครับผม น่องสะโพกนะครับ ส่วนปีกใช้เวลาทอดแค่สิบนาทีก็สุกแล้วนะครับแต่วันนี้ผมทอดรวมกันเลยนะครับสิบห้านาทีนะครับ
อืม
ได้สักครึ่งทางอของสิบห้านาทีก็คือประมาณเจ็ดนาทีครึ่ง นะครับก็มาขยับเพื่อไม่ให้ไก่มันติดกันนะครับผม
เกล็ดขึ้นแล้วนะเนี่ย
เนี่ยดูครับ
เกล็ดขึ้นแล้วเนี่ย
เอาลงแป๊บเดียวนะครับเห็นไหม
เทคนิคอยู่ที่เราเลยนะคะ
ครับพอได้ครึ่งทางนะครับของสิบห้านาทีเราก็มาขยับไก่ครับ เพื่อไม่ให้ไก่มันติดกันนะครับผม โดยเฉพาะน่องนะครับผม เนี่ยมันจะติดกันแล้วมันช่วงที่มันติดกันมันจะไม่สุกนะครับ ก็ใช้ความร้อนที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับในการทอดนะครับ เขย่าเขย่าเลยครับ เอาได้สิบห้านาทีแล้วเรามาเอาไก่ขึ้นครับ
ว้าว
เอาทีละชิ้นอันนี้ นี่น่องครับ
นี่น่อง น่องใหญ่
อันนี้ปีก
อู้ น่ากินจัง
สะโพก
ว้าว
สะโพก อันนี้ชุดครบเลยเนี่ย
ในห้างชิ้นเกือบ ห้าสิบบาท
นี่นะ
ไม่ สะโพก
สะโพก
แต่เนี้ย สามสิบบาท ว้าว
แล้วเราจะไปขายยังไง ปีกต้องขายยี่สิบบาทครับ น่องก็ขายยี่สิบบาทครับ สะโพกต้องขายสามสิบบาทครับ นี่นะครับ เตานี้ลงทุนเตานี้ซื้อไก่ไปประมาณสองร้อย อืมทั้งหมดเนี่ย เตาเนี้ยซื้อไก่ไปประมาณสองร้อย สองร้อยสิบบาทนี่แหละ ใช้แป้งไปประมาณสองถุง
แต่เราซื้อไก่ในราคาปลีกก็ค่อนข้างจะแพงหน่อยถ้าเราทำขายเราต้องซื้อยกสิบโล
ครับ
เราจะได้ราคาส่งเนาะ
ครับ เอาไปทำกินเอาไปทำขายครับทำให้ลูกให้หลานกินครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ กินที่ปีกก่อน อื้อหือ กรอบมาก ผงหมักผงต่างๆสั่งที่เพจนี้เลยครับผม ทักไปสั่งที่เพจนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ